สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับของเล่นชิ้นใหม่ของเรานะคะ มารีวิวนะคะของเล่นนะคะ เป็นวันนี้เราซื้อม้าลายนะคะ มาสองตัวนี่ค่ะ ม้าลายใส่ถ่านเดินได้มีเสียงนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกก่อนเลย เป็นสีน้ำตาลนี่ค่ะ สีน้ำตาล โอเค แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นม้าลายสีขาวดำนะคะ นี่สมาชิกนะคะใหม่ของเพื่อนเล่นนะคะของช้างวัวควายไดโนเสาร์นะคะนี่ มีแล้วก็มีเพิ่มอีกนะคะนี่ ก็นะคะใส่ถ่านด้านล่างนะคะ โอ้แกะยากจังเลย โอ้นี่ค่ะ ใส่ถ่านนะคะ เอ เอ สามก้อนนะคะ อืม โอ้ยนี่ค่ะ เปิดปิดตรงนี้นะคะ อ้าว เดี๋ยวนะคะ ทำไมไม่ติดคะ เดี๋ยวนะคะ ทำไมม้าของฉันไม่ติด ปิดฝา นี่ ม้าตัวนี้ก็เช่นกันเหมือนกันนะคะ นี่ ใส่ถ่านตรงนี้เลยค่ะ ใส่ถ่านด้านล่างเหมือนกันนะคะ นี่ ม้าลายกับม้าสีน้ำตาล ตึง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 โอ้โหเดินไวมากเลยค่ะ อืมหมอม้าคึกคักจริงๆค่ะ เดินไวมาก อ่า หากชอบคลิปนี้ของเรานะคะ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่